สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับน้องแมวอีกเช่นเคยวันนี้น้องแมวมาทำอาหารกันไปดูกันเลย ไป วันนี้หิวข้าวมากเลยจะมากิน แล้วมันมี มาม่าโอ้โห มีแค่นี้เองแป๊บนึงนะอย่าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรมั่งเฮ้ยแต่อย่างน้อยก็มีไข่ โอเค มีมาม่า มีไข่ แล้วก็แค่นี้ ลองดูในตู้เย็นเฮ้ย มีนี้โอเค เฮ้ย ผักกวางอะไรวะ ผักกวางตุ้งเหรอ โอเค ไปทำกันเลยแป๊บนึงนะ ขอดูอันนี้ก่อน อุ้ย นี่ก็ชอบอยู่นะ แต่แบบ ชอบกินอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ชอบมาก ไปทำกันเลย ไป ต่อไปค่ะทุกคน ตั้งเตาแก๊สเสร็จแล้ว ต่อไปก็นี่ แล้วก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็ใส่มาม่าได้ ก่อนรอน้ำเดือด เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลย ไป ทำ ได้นะ เสร็จละหนึ่งอัน ต่อไป หั่นเสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นกันอุ๊ยทุกคนเดือดแล้วฟองปุดๆ ใส่มาม่าลงไป เละโอ้โห ฟองเดือดๆเลย
เฮ็ดหยังนะ อีเหมียว
เสร็จแล้วต่อไปใส่ นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไป ตรงนี้ใส่ตรงกลาง ต่อไป ตรงนี้ใส่ตรงกลางนะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้แต่ยังไม่เสร็จนะ ไปกันต่อ ว้าว ไปต่อไป ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย ต่อไปใส่เครื่องปรุงอย่าไปใส่ก่อนนะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วต่อไป โรยด้วยก็สิเฟส นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วเราไปกันได้ เสร็จแล้วโอ้โหมัน ว้า กินมาก ช้อน บ๊ายบาย